เมื่อวานฉันไปทำเล็บสวยวัยรุ่นมา อีไอเจนั้นเอาน้ำยาละทาเล็บอะไรให้ฉันวันนี้ วันนี้คันจังเลยคันยิบหายเลยเขามีแต่คันหูนี่ฉันคันมือคันคัน
พวกนายอิ่มแล้วก็อยู่เฉยๆ ที่เหลือฉันจะจัดการเอง ฉันไม่ได้กินข้าวมา5 วันละ อยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจัดการ นี่มันห้องอะไรวะเนี่ยไอ้ตัวอะไรเดินเข้ามาในรูเห็นแวบๆเฮ้ยหนูหรือเปล่าใช่หนูหรือเปล่า ที่นี่ที่ไหนวะใช่หนูหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่งชมวิวสักหน่อยรับลมสูดอากาศเย็นๆสดชื่น ไอ้พวกนี้ก็มาเยี่ยวใส่แถวเนี้ยดูสิเนี่ยฉันดมแต่เยี่ยวจมูกฉันเป็นรอยอยู่เนี่ย ไอ้พวกนี้
ดูก็รู้ว่าฉันไม่ใช่แมวบ้านฉันเป็นแมวป่าไอ้ตัวข้างหลังนั้นเป็นแมวบ้านถ้าไม่มีประสบการณ์พออย่าคิดออกป่าถ้าอยากให้ฉันสอนเดินตามตูดฉันมาไอ้เสี่ยว
ว้าวมากินกันเลยพวกเราอาหารเยอะแยะเลยนี่มันสุดยอดเลยลาภปากของพวกเราเลยนะเนี่ยวันนี้เยอะเลย
ไอ้เยอะที่ไหนวะพวกไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อก็นายมาช้านะ เพื่อนๆเขากินหมดแล้ว นายมาช้าเสียใจด้วยพวก มาช้านายอด
ก็พวกนายนี่เรื่องกินนี่เร็วยังกับลมเลยจะทำยังไง
ใช่ใช่ใช่กินเร็วจิ้มหาเลยฉันมาไม่ทันเลย
ฉันก็หาไม่ทันเหมือนกัน มันไม่มีอะไรอดเลย
<laughs> อยากมาช้าต่อไปให้เร็วกว่านี้นะพวกต้องไปฝึกมาใหม่การกินต้องเร็วอยู่ในกลุ่มของพวกเรานี่ช้าหมดนะอดแน่ๆ
อ๋อกินอิ่มแล้วเยาะเย้ยเพื่อน ใช่กินอิ่มแล้วเยาะเย้ยเพื่อนใช่กินอิ่มแล้วเยาะเย้ยเพื่อน ต่อยซะดีไหมเนี่ยฮะ
<laughs> เอาไว้ครั้งต่อไปนะพวกครั้งนี้ อด หมดแล้วจ้า
อ้าย ฟินจังเลย ฟินจังเลยแม่จ๋าหนูฟินจังเลย คันมากเลย เกาแรงๆหน่อยใกล้ใกล้
ตอนเด็กๆก็รักหนูจังเลยเพราะตอนโตขึ้นมาน้ำก็ไม่อยากอาบให้ปล่อยหนูทิ้ง
ตอนเด็กๆฉันก็เป็นเหมือนนายนั่นแหละเดี๋ยวนี้ดูสิ ฉันโดนทิ้งไว้คนเดียวไม่มีใครมาสนใจเลยยัดเค
ใจเย็นๆนะป๋าหนูกลัว แม่งไอ้
เฮ้ยนี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ยเอามาแหย่จมูกฉันเนี่ยฉันไม่เคยเห็นเลยตัวอะไรวะเนี่ยอะเอาไปไกลๆเอาไปไกลๆเดี๋ยวฉันตบให้คว่ำเลยนะฉันจะตบนายด้วยนะอะไรวะเนี่ยฮะปลาหมึกหรือว่าตัวอะไรฉันไม่เคยเห็นเลยของเล่นเหรอฉันว่าฉันเป็นเด็กแล้วฉันโตแล้วนะจะกระจีไอ้ ไปไกลๆกัดแม่งเลย คนจะหลับจะนอนเหมือนมีตัวอะไรมากวนว่าที่นอนก็แข็งนอนไม่สะดวก มีแมงอะไรว่ามากวนหางของฉันเนี่ย หาไม่เจอเลยเดี๋ยวถ้าหาเจอตบให้ตายเลยนะ
ตอนเด็กก็เหมือนรักฉันจังเลยพอโตมาเอาไปปล่อยวัดไอ้แมวขี้อ้อน ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เมื่อเช้าฉันก็แปรงฟันมาแล้วทำไมปากฉันยังเหม็นอยู่ว่าฉันไม่กินขี้มาตอนไหน คันคันเกาเลยคันคัน เหมือนมีอะไรจะหลอนมาข้างหลังของฉันวะฮะ ทางลงอยู่ไหนวะทางลงอยู่ไหนวะ นี่มันตัวอะไรวะตัวอะไรตบตบตบเลยเนี่ยฮะไม่เคยเห็นตัวอะไรอะเอาอะไรมาใส่ฉันเนี่ยฮะ
อยากรู้ไหมว่าการใช้ชีวิตในป่าแบบไหนนายต้องมาดูฉันนี่พวกมาดูเลย นี่ฉันจะสอน
อันนี้มันตัวอะไรวะวัดหนูหรือเปล่าวะตบซะเลย กินให้ไวเดี๋ยวมันมาแย่ง
ตั้งแต่ไปทำเล็บมาแพ้น้ำยาหรือเปล่าว่าคัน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 